สวัสดีครับ Box สิบหก Music พาก็ดูงานอีกตัวหนึ่งนะครับ ตัวนี้เป็นอะคูสติกกีตาร์นะครับ เขามาทำการเปลี่ยน fret เปลี่ยนสายแล้วก็ setup นะครับ เดี๋ยวมาดูรายละเอียดนิดนึงนะครับ ว่าต้องทำอะไรกับเจ้าตัวนี้บ้าง เริ่มเลยนะครับ ตัวนี้เรียกว่า nut นะครับ เป็นของเดิมแท้จากโรงงาน ตัวนี้เรียกว่า fret นะครับ ตัวนี้เรียกว่า fretboard หรือ fingerboard นะครับ fret เนี่ยเวลาใช้งานไปนานๆสายจะไปถู fret นะครับทำให้เกิดความสึกเสียหายเกิดเป็นร่องเป็นหลุมได้แบบนี้นะครับ เดี๋ยวมองมองใกล้ๆนะครับ นี่จะเป็นรอยแบบนี้นะครับ จริงๆรอยแบบนี้เปลี่ยนทิ้งไปเลย รีบมาอย่างเงี้ยดีนะครับ ไม่งั้นเดี๋ยว fingerboard เสีย เราจะทำการเปลี่ยนประมาณหกชิ้นนะครับ หกเจ็ด ชิ้นประมาณนี้ แต่ทางช็อปก็จะเปลี่ยนให้เกินที่ทางพี่เจ้าของขอนะครับ เพราะ fret มันสึกเข้ามาเยอะ ไอ้ที่หายไปนี่คือรื้อออกมาดูนะครับทำการรื้อออกมาเพื่อจะวัดขนาด fret นะครับ วัดมาแล้วมันก็จะประมาณนี้นะครับ นี่ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์เจ็ดแปด นะครับ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์เจ็ด ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์เจ็ดแปด นะครับ เป็นนิ้วนะครับ เป็นหน่วยนิ้ว เราต้องทำการวัดนะครับ เพื่อเราจะทำการหา fret ให้มันสมดุลกับตัวนี้ แต่จริงๆแล้วอ่ะผมมีอยู่แล้วล่ะครับ อันนี้ผมถอดวัดให้ดูเฉยๆ เพราะบางทีคุยกับทางช็อปเนี่ย คุยเป็นตัวเลข อันนี้แบบเคลียร์ดีมากๆเลยนะครับ ถ้าคุยเป็นการประมาณ ประมาณด้วยเหรียญห้า ประมาณด้วยเหรียญสิบ ประมาณด้วยความสูงเท่าหัวไม้ขีด ประมาณด้วยความสูงเท่ากับ อ่า ดินสออะไรประมาณนี้ อันนี้ อันนี้ผมจะไม่ค่อย หมายถึงว่ามันจะไม่แม่นยำนะครับ ถ้าต้องคุยกับทางช็อปเนี่ยคุยเรื่องตัวเลขจะเป๊ะมากเลย เพราะส่วนตัวของผมเนี่ยผมเป็นช่างเวลาผมมองกีตาร์เนี่ยผมมองเป็นตัวเลขนะครับ คนผู้เล่นเนี่ยอาจจะมองเป็นเสียงเพลงเป็นโน้ตเป็นการเล่นเป็นอะไรก็ก็อันนั้นเป็นเป็นเรื่องของผู้เล่นนะครับ แต่มุมของช่างเนี่ยเวลาช่างมองกีตาร์เนี่ย ช่างมองเป็นตัวเลขนะครับ ทุกอย่างเลยนะครับ เวลาไม่ว่าจะเป็นกีตาร์เสียกีตาร์พัง หรือว่าเวลาเพื่อนๆส่งคลิปให้ผมดูเนี่ย ผมมองกีตาร์ผมเห็นเป็นตัวเลขนะครับ ดูดูแล้วเหมือนเรื่องตลกนะครับ แต่จริงๆไม่ใช่ เพราะบางทีเรื่องตัวเลขเนี่ยมันเป็นเรื่องสำคัญที่เราจะต้องรู้นะครับ แล้วมันจะเป็นตัวบอกความง่ายยากของงาน และความยากง่ายของการเล่นด้วยนะครับสำหรับตัวเนี้ยผมเห็นเลข fret ผมก็จะโอเคว่าเราต้องใช้ fret เบอร์ไหนยังไง ปรับด้วย radius เท่าไหร่ ลงด้วยเครื่องมือชนิดไหนอะไรยังไงนะครับ ก็ประมาณนี้ เดี๋ยวตอนเสร็จจะมาถ่ายให้ดูนะครับ เนี่ยผมจะเปลี่ยน fret นะครับ จะเปลี่ยนชิ้น fret นะไอ้เงินเงินเนี่ยผมจะเปลี่ยนนะครับ ผมจะเปลี่ยนไล่มาถึงประมาณนี้เลย ประมาณนี้นะครับ แล้วเดี๋ยวตอนเสร็จเนี่ยจะมาถ่ายให้ดูอีกครั้งหนึ่งว่ามันจะสอดคล้องกับ fret เดิมไหม ว่ามันจะเนียนตาไหม มันจะดูแล้วมันจะอ่าค้านสายตาไหม ดูแล้วมันจะดูแย่ไหมนะครับ เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูอีกครั้งหนึ่งครับ ก็เดี๋ยวรอติดตามนะครับ ว่าจะเป็นยังไง ขอบคุณและสวัสดีครับ